ใครจะคว้ายอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ประกาศผลวันกีฬาแห่งชาติ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะประกาศแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาร่วมพูดคุยไปด้วยกันนะครับว่าใครน่าจะถึงยอดมวยนะครับ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม คลิปนี้ผมจะพูดไปจนถึงว่าใครควรจะได้ยอดมวยเลยนะครับ มาร่วมพูดคุยแล้วก็ปรึกษานะครับ แฟนหมัดมวยมองว่าใครน่าได้ให้ลองคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ว่าคิดเหมือนกันไหมหรือว่ามีการวิเคราะห์แบบไหน ข้อเสียในการให้ยอดมวย ก็มันตัดสินด้วยความรู้สึกส่วนตัวด้วยนะครับ หลายๆอย่างบารมีมวยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าฟอร์มชนะ เพราะว่าในการตัดสินปีที่แล้วที่บอกว่าเพชรจักรจันทร์ได้นะครับ น้องเพชรจักรจันทร์ถามว่าสมควรได้ในกรณีที่ชนะต่อเนื่องครับ ถ้าจะเอาเกณฑ์ชนะต่อเนื่องตรงนั้นเลย คนที่ฟอร์มดีที่สุดก็มีอยู่ในใจแล้วเหมือนกันอ่ะอยู่ที่เกณฑ์นะครับ เราจะมามองว่าใช้เกณฑ์อะไรบ้างในการตัดสิน แต่ก่อนหน้านั้นเราจะไปเริ่มที่ดูแคนดิเดตครับ ว่ามีใครกันบ้างเข้ามา คนหนึ่งเลยครับ ยืนหนึ่งคือขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ ฟอร์มชก หก ครั้ง ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง การตัดสินพิจารณาผลงานใช้ฟอร์มวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใช้ฟอร์มในห่วงนี้ ย้ำอีกที ขุนศึกเล็กเนี่ยชนะ ห้า ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้งครับ ก็ไปแพ้ที่ญี่ปุ่น แล้วก็กลับมาชนะที่ประเทศไทยครับ ฟอร์มของขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับ ชนะริวกิมัสึดะนะครับ แล้วก็แพ้ริวกิมัสึดะ นี่คือฟอร์มของเขา ก่อนหน้านั้นชนะเพชรสยามจอพัทริยา ชนะกุมารดอยครับ นี่คือฟอร์มที่สวยสดงดงามของเขา แล้วก็เหมือนจะเป็นการวัดแล้วว่า เอ้ยเจอระดับมวยขั้นเทพก็ผ่านได้นะครับ เพราะฝีมือจัดจ้านจริงๆ ชกกับแป๊ะยิ้มครับ มีชนะแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อยวอร์มวอร์มก็มีอยู่ไฟต์หนึ่งต่อยวอร์มกับเควินวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับอ่านั่นคือไฟต์วอร์มวอร์มเนาะซึ่งถือว่าเป็นงานที่ง่ายอยู่แล้ว นักชกวัย สิบเก้า ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จากขอนแก่น มวยขวา มวยฝีมือเด็กของครูโต้งสร้างมากับมือตอนนี้อยู่กับบูมเด็กเซียน ซ้อมที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีกรีบารมีมวยครบหมดแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะ ชั่วโมงนี้นะ อาจจะต้องดูว่าต่อๆไปเนี่ยจะยืนระยะได้มากนักสักแค่ไหน นี่คือโจทย์ของขุนศึกเล็กแล้ว เพราะว่าน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เขาคือเบอร์หนึ่งแล้ว ณ ชั่วโมงนี้จริงๆ แต่ว่าก็อาจจะมีไฟท์ที่อยากจะวัดกับวันชัยน้อยนี่แหละครับอ่าแต่ว่าถ้าใครคิดว่าวันชัยน้อยต่อ แสดงว่าขุนศึกเล็กเนี่ยไม่ใช่เบอร์หนึ่งถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันชัยน้อยกับขุนศึกเล็กเลทเปิดเสมอเนี่ย อันนี้ค่อยจะมองว่าวันชัยน้อยกับขุนศึกเล็กเนี่ยสูสีกันนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นมวยคู่นี้ชกกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคาดการเลทล่วงหน้ายังมองว่าขุนศึกเล็กดีกว่าวันชัยน้อยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวันชัยน้อยเนี่ยต้องเปิดออกมาเป็นรองขุนศึกเล็กอย่างแน่นอน หรือว่าใครมองว่าขุนศึกเล็กเป็นรองวันชัยน้อยเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวมองว่าราคาเนี่ยไม่มีเป็นรองแน่นอนสำหรับขุนศึกเล็กนะครับ ไม่เป็นรองใครเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนคนต่อมาครับก็คือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับ วุฒิกรเนี่ยสองไฟหลังถือว่าสวยงามมากๆครับ เขา มาต่อยหลายศึกนักชกวัย สิบเก้า ปีจากอำเภอเมืองกระบี่ครับมวยเข่านะครับมวยขวาอาวุธครบเครื่องเลยก็ว่าได้นะตอนนี้ล่าสุดครับชนะเพชรศิลาวอุรชาแล้วก็ชนะดีเซลเล็กเพชรยินดีแคเดมี่มีชนะฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นด้วยนี่คือสามไฟแบบที่เน้นๆแล้วก็ผ่านตัวดีๆมาทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเพชรศิลาดีเซลเล็กหรือว่าฉัตรพลอยไฟต่อยกับฉัตรพลอยก็อาจจะเสียวๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าผ่านมาได้กันแล้วกันนะครับมีชนะน็อกทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์ชนะชายโทนนะครับชนะเพชรสังวานอืมแต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยแพ้น็อกให้กับเพชรสยามจอพัทริยาครับในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับพุทธิกรแพ้น็อกยกสี่ให้กับเพชรสยามตอนนั้นต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์บรรดาตยางตรงนี้ก็อาจจะมองเหมือนกันว่า วุฒิกรไม่สามารถผ่านเพชรสยามได้ซึ่งเพชรสยามก็แพ้ขุนศึกเล็กอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็เลยเป็นแคนดิเดตเบอร์รองรองลงมานะครับเพราะขุนศึกเล็กชนะน็อกเพชรสยามนะแต่ว่าวุฒิกรเนี่ยแพ้น็อกเพชรสยามอันนี้ก็ดูตามบารมีก่อนนะครับก็เลยจัดมาให้เป็นแคนดิเดตเบอร์สองนี่แหละคนต่อมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นม้ามืดเลยก็ว่าได้นะครับหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยครับชกแปดชนะเจ็ดแพ้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับหยกคีรีนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าล่าสุดชนะฉลามดำยาวเอท่าสาลานี่คือฟอร์มแบบสวยสดงดงามของเขาครับในการชนะฉลามดำก่อนหน้านั้นชนะน็อกเกาะเต่าเพชรสมนึกมวยบู๊สู้ดีนะครับแล้วก็ชนะมังกรบูมเด็กเซียน ชนะเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า แพ้วันชัยน้อยตัวเดียวนะครับวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน ชนะหานเพชรเกียรติเพชรครับ แล้วก็มีชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม มีชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับ ฟอร์มดีมากๆนะครับถ้าเป็นมวยบู๊เนี่ยแกปราบมาหมดเลยแล้วก็ไฟที่ดีที่สุดนะครับในเรื่องของชื่อมวยก็จะเป็นไฟที่ชนะฉลามดำนายกเอท่าสาราแต่ โดยมวลรวมแล้วนะครับ ก็ตัวที่แกเจอเนี่ยเอาดีๆเลยนะครับก็ยังไม่ใช่ คล้ายๆกับพวกวุฒิกรนะครับก็คือระดับดีเซลเล็กหรือว่าเพชรศิลาที่มีชื่อเสียงมาก่อนอย่างนั้นเป็นมวยที่อยู่ในระดับเกรด A ของเจ็ดเพชรเท่านั้นนะครับไม่ใช่ระดับมวยดังๆอะไรมากมายแต่ถ้าถามฟอร์มแบบนี้ ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ ถ้าเอาฟอร์มเนี่ยถือว่าสวยเลยสำหรับคนนี้ก็ติดมาเป็นแคนดิเดตอันดับที่สามนะครับสำหรับทางหยกคีรีครับคนต่อมาคือเป๊กนะครับเป๊กเนี่ยชกแปดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งล่าสุดก็เพิ่งเสมอให้กับดาวินชีลักกี้บันเทิงนะครับเสมอกันหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดเลยเป๊กจากยโสธรครับซ้อมที่ร้อยเอ็ดอายุยี่สิบปีเป็นมวยเข่านะวงใน ถ้าชื่อมวยที่ผ่านมานะครับเป๊กชนะน็อกยกสี่เพชรนำชัยเสือโต้งปาจีน เป๊กชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเป๊กชนะน็อกยกสี่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยเป๊กชนะนิติกรสวนน้ำทานคีรี เป๊กนะครับชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองเป๊กชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวครับ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ ไม่ธรรมดาเลยอะของเป๊กคือเป๊กแกฟอร์มดีนะครับเป๊กแบบสุดๆเลยอะนะครับมีแค่เสมอไฟเดียวอันนี้คือถ้าเทียบฟอร์มอะเหมือนปีที่แล้วเนี่ยถ้าเอาฟอร์มก่อนเลยนะ เป๊กน่าจะเป็นยอดมวยนะครับเมื่อเทียบกับยอดมวยปีที่แล้วนะเป๊กน่าจะเป็นยอดมวยเลยเพราะว่าเป๊กไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ต่อยหลายไฟด้วยนะครับเพียงแต่ถ้าดูชื่อชั้นหรือบารมีมวยแล้วมันก็ตัดสินได้ประมาณว่าเป๊กเนี่ยยังไม่ได้ต่อยตัวดีขนาดนั้นนะครับก็เป็นรองหยกคีรีเป็นรองวุฒิกรอยู่นะครับมาดูขุนศึกน้อยกันบ้างครับขุนศึกน้อยเนี่ยเอาติดเข้ามาเฉยๆมั้งนะครับเพราะว่าน้องชกแค่สี่ไฟต์อ่านะครับก็ถือว่าเป็นท็อปห้าของประเทศไทยในปีนี้ละกันนะครับสำหรับทางขุนศึกน้อยครับขุนศึกน้อยครับจากขอนแก่นครับเป็นแฝดน้องขุนศึกน้อยเนี่ยชนะบุญชูสอบุญมีฤทธิ์แล้วก็มีชนะฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ชนะน็อกเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์การที่เขาชนะน็อกยอดมวยนั่นแหละครับก็เลยทำให้เห็นนะครับว่าเขาก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นยอดมวยเหมือนกันอ่านะครับอันดับแรกก่อนเลยถ้าเราจะตัดสินเรื่องของความไม่ด่างพร้อยครับดีที่สุดคงเป็นขุนศึกน้อยเนาะเอาไม่ด่างพร้อยไม่ได้มีไฟดราม่าไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยขุนศึกน้อยเป็นยอดมวยได้เหมือนกัน ในขณะที่ เป๊กครับเป๊กเนี่ยก็ไม่สวยแค่ไฟล่าสุดจริงๆอ่ะถ้าเป๊กชนะแบบทะลุทะลวงในไฟล่าสุดผมว่าเป๊กก็เป็นหนึ่งในยอดมวยได้เหมือนกันนะครับสำหรับปีนี้ ในขณะที่หยกคีรี ที เอ็น มวยไทยครับ ก็ยังไปติดแพ้นะครับไปพลาดแพ้ให้กับเจ้าวันชัยน้อยอยู่ไฟนั้นก็อาจจะ drop ๆลงมา ส่วนวุฒิกรครับสามฟอร์มหลังสวยสดงดงามแต่เมื่อเทียบกับขุนศึกเล็กแล้วบารมีมวยอาจจะดูเป็นรองอยู่นิดๆเพราะนะครับวุฒิกรเนี่ยไปแพ้ให้กับตัวที่ขุนศึกเล็กเคยชนะมาอะไรประมาณนี้ อันนี้คือถ้าตัดสินตามฟอร์มเบอร์หนึ่งนะครับก็ต้องเป็นเป๊กปตททองทวีนะครับ แต่ว่าถ้าตัดสินตามบารมีมวยหรือว่าชื่อเสียงณตอนนี้ปัจจุบัน ก็ต้องเป็นขุนศึกเล็กนะครับเอาแบบเอาแบบมีกระแสด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะตัดสินแบบความไม่ด่างพร้อยนะครับ ก็คงเป็นขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนแต่เมื่อเทียบกับแคนดิเดตที่เรานำเสนอมาอื่นๆแล้วขุนศึกน้อยต่อยสี่ไฟท์ถือว่าน้อยเกินไปครับ ในขณะที่วุฒิกรครับหากจะได้ก็ไม่แปลกเหมือนกัน เจ็ดไฟท์แพ้หนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ต่อยมาหลายไฟท์กว่าแหละก็อาจจะดูว่าเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการจะเป็นอย่างไร ส่วนตัวมองว่านะครับ มีโอกาส หลายคนเลยนะถ้าคนที่ผมอยากให้เป็นในความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้ครับเอาแบบหักปากกาเซียนพลิกไปเลยม้ามืดไปเลยให้หยกคีรีเป็นไปเลยก็ได้นะครับเป็นยอดมวยไปเลยเพียงแต่ว่าหยกคีรีจะเสียเปรียบในเรื่องที่ต่อยกับมวยไม่ได้แบบเป็นเกรดที่แบบเหนือแล้วนะครับเป็นมวยที่บังพัฒนาอยู่หยกคีรีปราบหมดใครจะมาหยกคีรีปราบหมดซึ่งผมว่าหยกคีรีเขาคงไม่ได้ดราม่าอะไรมากมายแต่ถือว่ามีโอกาสแล้วนะครับเพียงแต่การตัดสินในแต่ละปีเนี่ยก็เริ่มจะงงๆอย่างปีที่แล้ว ให้ด้วยฟอร์มชนะต่อเนื่องถูกไหมฮะแต่ปีนี้เขาจะตัดสินกันยังไงครับเพราะว่ามันมีดราม่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเขาอาจจะละเอียดมากขึ้นโดยส่วนตัวครับมองว่าจะเป็นขุนศึกเล็กก็ได้นะครับวุฒิกรก็ได้เอาเอาเป๊กอีกคนนึงอะนะครับอันดับหนึ่ง สอง สามของผมนะอันดับหนึ่งคือขุนศึกเล็กนะครับอันดับสองคือวุฒิกรอันดับสามคือเป๊กอันดับสี่เนี่ยคือขุนศึกน้อยนะครับหยกคีรีเนี่ยเอาไว้คนสุดท้ายแล้วกันอ่านี่คือถ้าผมเรียงลำดับตามนี้นะครับแฟนมวยแล้วครับมองยังไงกันบ้างครับว่าใครน่าจะได้ครับขุนศึกเล็กเนี่ยมั่นใจมากไหมว่าจะได้นะครับก็ไม่ได้มั่นใจมากนะครับแต่ว่าก็ต้องตั้งไว้ให้เป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งเนื่องจากชนะตัวที่วุฒิกรแพ้นั่นแหละครับ ส่วนวุฒิกรครับเขาก็ไม่ได้เป็นรองหยกคีรีเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเอายืนค้ำไว้ตรงนี้น่าจะดีที่สุดครับไล่ให้ฟังใหม่อีกรอบครับ เบอร์หนึ่งที่คิดว่าจะได้ยอดมวยคือขุนศึกเล็กรองลงมาคือวุฒิกร รองลงมาคือเป๊กแล้วก็รองลงมาคือขุนศึกน้อยแล้วก็คนสุดท้ายเป็นหยกคีรีครับ แฟนมวยแล้วครับมองอย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันใครจะได้ยอดมวยแต่ผมบอกเลยรายชื่อที่เข้ามาในตอนนี้ถือว่าเป็นนักชกที่ดีสุดๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ว่าได้ครับดีมากๆส่วนตัวชอบใครที่สุดส่วนตัวก็ชอบทั้งหมดเพียงแต่ว่าเอาที่เซอร์ไพรส์เลยคือหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนะครับปีนี้เป็นมวยแพ้ยากมากๆเลยนะครับโอเคครับคอมเมนต์กดไลค์เจอกันคลิปต่อไปครับ